วันนี้ครัวต้นอ้อก็ลงชมสวนเช่นเดิม <laughs> แต่ในสวนเราจะมีอะไรอ่ะ เป็นที่จอดรถ แล้วก็มีเต็นท์กระโจม เมื่อกี้มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้พามาดูเวอร์ชั่นนี้ เพราะว่าหน้าบ้านมันแคบที่นี่เขาจะตัดที่ขายแบบยาว <laughs> เราก็เลยต้องเข้าซอยมาจอดหลังบ้าน รถอีกคันหนึ่งก็จอดหน้าบ้าน คันนี้ก็จอดหลังบ้าน อันนี้เต็นท์ หน้าหนาวเหมาะค่ะ หรือเพื่อนๆมาพักได้ตอนนี้ยังเหลือด้านหลังที่ไม่สะดวกสบายก็คือยังไม่ได้ทำห้องน้ำเป็นเรื่องเป็นราว ยังมีภารกิจหลายอย่าง อันนี้อุ้ยฝรั่งตัวนี้ลืมดู มีผล สีแบบนี้น่าจะเริ่มใช้ได้แล้ว น่าจะเริ่มใช้ได้แล้ว อันนี้เตี้ยติดดินเลย อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะยังปล่อยอีกนิดนึงค่อยมาดีด อันนี้ไม่ได้ห่อพอดีช่วงนั้นฝนตก แล้วก็อะไรอ่ะ เปิดสวน เปิดประตูหลัง ยังไม่ได้ทำเป็นแบบแข็งแรงหรืออะไรอ่ะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรแค่กันไก่อ่ะ ไก่มีเยอะมาก เขาจะเข้ามา วันนี้ช่วงเช้าก็มีภารกิจไปนู่นไปนี่หลายอย่างค่ะ ไปติดต่อสถานที่ราชการ <laughs> เสียเวลาไปนิดหน่อย กลับมาก็เย็นก็เลยมา ลงสวนนิดนึง น้ำไม่ได้ลดวันนี้ ไม่เป็นไร ยังถือว่าโอเคอยู่ ลงมาดู อันนี้ทุเรียนเทศ <laughs> เดินผ่านพอดี กำลังจะกลับบ้าน ทุเรียนเทศมีหลายลูกนะคะ ทุเรียนเทศ นี่นี่นี่ กำลังติดอีกเพียบเลย นี่ช่อ อันนู้นอีกค่ะ นี่ทุเรียนน้อย คล้ายๆทุเรียนแหละ <laughs> นี่ค่ะ ผลอยู่ตรงนี้ สูงนะจริงๆต้นสูงประมาณ3 เมตร เหมือนใบจะร่วงอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เนี่ยใบไม่ใช่เหมือนเลยใบร่วงเต็มเลย ใบร่วง ใบร่วง อ๋อ ดอกกาแฟวันนี้เราไม่อยู่บ้านตอนเช้าก็เลยไม่ได้มาเก็บ เนี่ยที่บาน ที่บาน ที่บาน โอเค โอ้ อ๋อ เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงไม่แน่ใจค่ะ น่าจะเข้านะคะ เป็นเสียงนกกวัก ที่บ้านเราจะเป็น อันนี้เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำ เนี่ยค่ะ จะรกๆนิดนึง ก็จะมีนกกวักทำรังอยู่ใกล้บ้าน บ้านอยู่ทางนู้น อันนี้ต้นปอสาที่ตัดไปมันคันมาก เงาะน้อย ผ่านสมรภูมิเดือดมา เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้ ใส่ปุ๋ยให้แตกยอดใหญ่เลย น้องอายุเยอะแล้ว โคนน้องอยู่จมดินเลย หักไปไม่รู้กี่รอบ อันนี้ค่ะ เขาตัดเตี้ยติดดินเลยจริงโคนน้องก็ใหญ่พอสมควร กิ่งนี้ตาย แล้วกิ่งนี้ก็รอด น้องทรหดอดทนมาก <laughs> อันนี้มีอะไรอ่ะ ไม่รู้แตงอะไรเนี่ย ไม่แตงไทยก็แตงแคนตาลูปหรือเมลอน เพราะว่าเราเอามาทิ้งไว้แล้วขึ้นด้วย ชื่นใจเห็นเงาะ คุณเอ๋ชอบทานเงาะ เงาะนาสารด้วย สุราษฎร์ธานี โอเค เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว สวัสดีที่ต้นเงาะโรงเรียน